อันนี้ก็เรื่องถอนใจกันนิดนึงแล้วกันนะฮะ ล่าสุดเขาไปจับได้รองผอ.โรงเรียนดังแห่งหนึ่ง
โอ้ย AKA ชื่อเจ๊เก่งว่ะแบบหมายถึงว่าเรียก AKA เจ๊เก่ง
อ๋อ AKA คือเป็นหัวหน้าแก๊งระดับหัวจ่ายโอ้ยชอบคำว่าระดับหัวจ่ายอะ
แปลว่าเยอะสูบฉีดเหรอเงี้ยเหรอ
แปลว่าแบบ
ตัวปล่อย
แม่ข่ายเนาะแม่ข่าย
ตัวปล่อยตัวปล่อยอย่างเงี้ยเหรอ
นะฮะคือระดับหัวจ่ายเป็นข้าราชการครูด้วยนะฮะชื่อดังย่านปากเกร็ดมีสมุนข้างกายชื่อเกท็อป
ซึ่ง <laughs> คือแบบคือทุกคนมี AKA ของตัวเองอะ
เกท็อปนั้นอุปโลกตัวเองเป็นหมอตำรวจอายุรกรรมโรคหัวใจเธอนี่มันคือละครนะ
แต่ตอนหลังเขาเฉลยว่าเขาบอกว่าเขาไม่ได้อุปโลกเขาแค่เคยคบหมอมาสองสามคน
เนื่องจากว่าเคยสร้างสัมพันธ์ลึกซึ้งแบบชายรักชายก็เขาเป็นเกย์นี่กับบุคลากรทางการแพทย์มาก่อน
อืม การแพทย์ไม่ใช่การเพศ
การแพทย์
การแพทย์ก่อนอันใจเย็นอย่าการเพศเราอะ
ทางการแพทย์ขอโทษ
การแพทย์ เราเนี่ย
ซึ่ง มีการหลอกล่อให้ใช้ยาเสพติดจนตกเป็นเหยื่อสิ้นเนื้อประดาตัวและขยายผลพบมีข้าราชการมั่วสุมเพียบ
น่ากลัวมาก
แต่ทั้งหมดทั้งปวงคือเป็นหัวหน้าแก๊งค้ายาเสพติดเสียเองฮะ
น่ากลัว
และคือเป็นนอกจากเป็นข้าราชการกลุ่มคนที่เป็นบุคลากรทางการแพทย์กลุ่มคนที่เป็นข้าราชการและตัวเองยังเป็นรองผอ.อีกโอ้โห
แล้วเจ๊เก่งเนี่ยอยู่โรงเรียนแล้วเป็นรองผู้อำนวยการนะแล้วสอนวิชาแบบอะไรเหมือนคหกรรมหรืออะไรสักอย่างให้เด็กอ่ะเธอสอนเด็กเล็กอะเด็กประถม
แล้วในที่สุดถูกจับนะฮะพร้อมของกลางมากมายคือยาเสพติดมากมายเข็มฉีดยาพร้อมสายยางรัด100เซต Eternal Drive อีก6อัน
เคตามีน
อ๋อซึ่ง Eternal Drive ข้างในก็คือเก็บคลิปเก็บหนังลามกอะไรคลิปครับมากมายเต็มไปหมดอุปกรณ์เรื่องของเซ็กส์ทั้งหลายอุปกรณ์เรื่องของยาเสพติดทั้งหลายมากมายอุปกรณ์ช่างตวงอีก
น่ากลัว
ช่างตวงวัดขาย
ตอนแรก แต่ตอนแรกเนี่ยเขาบอกว่าตอนแรกมีท่าทีบ่ายเบี่ยงว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับยาเสพติดแต่เมื่อตรวจค้นห้องพักจึงเจอรายการในลักษณะเตรียมแบ่งขายตอนแรกบอกว่าอะไรรู้ไหมทั้งหมดเนี่ยเป็นอุปกรณ์การศึกษา เอาไว้สอนเด็กสอนเด็กบ้านแกสิเยอะขนาดนี้แกต้องสอนเด็กระดับจังหวัดเลยนะ
ถูกฮะแต่ทั้งหมดอีกอันที่น่ากลัวนะฮะอ่ะลองฟังดูนะ
น่ากลัวมาก น่ากลัวมาก
เขาเพิ่งเริ่มต้นการทำทั้งหมดนี้ปี66และสั่งทุกอย่างมาขายจาก Twitter
จริงเท็จก็ไม่รู้ตอนนี้เราว่าก็เดาเขาไม่ได้ตอนนี้เหมือนพูดไปเรื่อยว่าอ่านดูไม่ค่อยตรงกันอะอ่านนึกออกปะ เจ๊เก่งบอกว่าเจ๊เก่งเซตแดดเริ่มเสพยากลางปี66แล้วเริ่มสั่งมาจาก Twitter ขายต้นปี67เธอขายต้นปี67 3 67มันจะเครือข่ายเยอะขนาดนี้ได้ไงในขณะที่คุณเกท็อปอะได้กล่าวว่าเขาอะทำมาแล้วตั้งนานแล้ว
ปีนี้เป็นอะไรปีนี้ 67 คุณท็อปทำก่อน
ซึ่งตอนแรกก็บอกว่าเพิ่งทำตอนนี้ก็บอกว่าทำมาตั้งนานแล้วจนในที่สุดเคยถูกออกหมายจับเพราะขายให้กับกลุ่มเพื่อนและถูกจับกุมตัวส่งศาลแต่ได้รับอนุญาตให้ประกันตัวจึงได้หลบหนีขณะที่ศาลให้ประกันตัวเป็นระยะเวลา2ปีจนเพิ่งมาถูกจับเนี่ย
แต่หนึ่งในสิ่งที่เขาใช้วิธีการนะฮะอันนี้น่ากลัวนะ
ข่มขู่เหรอ
คือเขาใช้ความเป็นบุคลากรทางการแพทย์หลอกคนว่านี่คือยาบำรุง เนี่ยเขาเขียนเลยเนี่ย
อืม
โดยอ้างว่าเป็นยาบำรุงและใช้จนคนไข้ติด
คนอื่นติด ไม่ใช่หมายถึงว่าคนที่คบกับเขาอะหรือคนที่เอาไปขายอะติดใช่
แล้วก็ถอนตัวไม่ขึ้นแล้วก็ถูกหลอกไปมากมายเลยนะนอกจากถลุงเงินหลอกถ่ายคลิป
ทำอะไรไม่ได้อะ
หลอกให้ค้ายาเข้าคือหลุดไปในวงจรเลยอ่ะ
คือเสียน่ะ คือเสียน่ะน่ากลัว
อ่ะเล่าให้ฟังเพื่อว่าให้รู้ว่ามันใกล้มากจริง
น่ากลัว
นะครับมันอยู่ใกล้เรามากแล้วมันก็อยู่ใกล้คนที่เรารักมากด้วย
แล้วมันมาในรูปแบบที่เอาความน่าเชื่อถือทางกรอบของสังคมมาอ่ะเขาก็หลอกคนอื่นว่าเขาเป็นหมอเงี้ย แล้วมันเราไม่มีหลักฐานแล้วเดี๋ยวนี้หลักฐานหาอะไรได้อะ
ครับ Green Morning Show.